ไม่มีข้าวถึงขนาดต้องเอาหนูมา แลกข้าวด้วยเหรอ โดนเพื่อนต่อล้อว่าเป็นลูก เอามาเลี้ยง พ่อแม่ทิ้ง พอโตขึ้นมาอีกหน่อย ก็เลยถามชาวบ้านชาวบ้านเขาก็บอกว่า เออมึงอะไม่ใช่ลูกแท้ๆเขาหรอก หนูก็อึ้งไปพักนึงช่วงที่แม่ป่วยเริ่มมีปัญหาทางครอบครัวขึ้นมาเรื่อยๆหนูก็ไม่หนูก็ตัดสินใจช่วงนั้นน่ะ ถามพ่อหนูว่า พ่อ ตกลงว่ามันเป็นยังไงมายังไงหนูเป็นลูกพ่อไหม
อ๋อ
พ่อเขามาเขาพ่อเขาก็บอกว่า ไม่ใช่ ถือไม้อะ
อา
ไม้ที่เขาหาบใช้หาบคอนอะไรพวกเนี้ยไล่ตีหนู
ด้วยอารมณ์
ค่ะ
ทำไมเขาถึง โมโห แล้วก็ไล่ตีเรา
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่าไม่ใช่แล้วเขาก็ถือไม้เนี่ยไล่ตี
อืม
หนูก็ไปอยู่บ้านยาย
อืม
ตอนที่หนูไปอยู่บ้านยายคืนหนึ่งแม่ก็ตามไปก็ตามไปหาหนูบอกว่าเป็นอะไร ทำไมมานอนบ้านยาย
เออ
หนูก็บอกว่าโดนพ่อไล่ตีเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็เดินหนีไปอย่างเงี้ย เช้ามาหนูก็กลับมา ปกติ หนูก็คิดว่าเรื่องราวมันจะจบมันมันไม่จบแม่ มาทรุดลงหนักกว่าเดิม
อืม
แม่เจ๊ก็มาเสีย พ่อเสียได้ห้าเดือนพ่อก็เริ่มมีเมียใหม่ หนูก็เลยไปค้นหาเอกสารอยู่ในแฟ้มสี่เหลี่ยมของพ่อ ก็ไปเจอสมุดกระดาษแผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่งบอกว่า มอบชื่อเด็กหญิง แต่ก่อนนี้หนูไม่ใช่ชื่อวิภาดานะเป็น บุตรบุญเลี้ยงปัดสัง ชื่อชื่อเล่นเป็นบุตรเกต มอบให้นายสมหวังและนางล่ำปัดสัง แล้วหนูก็ถือใบนั่นนะกระดาษแผ่นนั้นนะเดินมาหาพ่ออีกรอบนึง พ่อเขาก็เลยเอ่ยปากบอกว่าเออมึงอะ เขาเอาลูกเอามึงอะมาเลี้ยงตั้งแต่สองเดือนเอามาทานให้กู เขาไม่มีข้าวกิน เขามาขอข้าวกิน ช่วงนั้นหนูได้ยินคำพูดคำนี้นะเข่าหนูทรุดลงเลย หนูพูดอะไรไม่ออกเลยตอนนั้น ได้แต่นั่งนึก ทำไม แม่ต้องทำถึงขนาดนี้ทำไมต้องทิ้ง ไม่มีข้าวถึงขนาดต้องเอาหนูมา แลกข้าวด้วยเหรอ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้